สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน วันนี้เรียกว่าเป็นของว่างหรือว่าเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ ที่เราจะทำจากสิ่งที่มันเหลืออยู่ในบ้านนะ ก็คือขนมปังนั่นเอง ที่บ้านเนี่ยเราจะชอบมีขนมปังแบบเหลือๆ หรือว่าแบบไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ไม่รู้จะทำเมนูอะไรนอกจากแบบเอาไปทอดกินย่างกินย่างเนยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราเลยมีเมนูที่แบบค่อนข้างจะ ทำให้มันดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ เผื่อใครนึกไม่ออกว่าตอนเช้ากินอะไรดีก็ลองเอาไปทำดูเป็นขนมปังไส้กรอกนะคะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบก็จะมีไส้กรอกนะคะ มีออริกาโน่ มีมายองเนสค่ะ แล้วก็ขนมปังที่เหลืออยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งเหลือเยอะมากเลยนะ บางทีเราซื้อมากินไม่ทันกินไม่หมด ก็ลองมาทำดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ เราก็จะเอาขนมปังเนี่ยนะคะ มาหั่น เอาระยะให้มันประมาณไส้กรอกอะเพื่อนๆ หรือว่าจะทางนี้ก็ได้นะ เอาตามที่เราสะดวกนะคะ แต่ว่าเอาทางนี้ดีกว่าเนาะ โอเค เราก็หั่นเขานะคะ จริงๆมีดหั่นขนมปังเนี่ยต้องเป็นมีดฟันเลื่อยนะ มันถึงจะ เป็นการใช้งานที่ถูกที่ควรนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร บางทีเราไม่ได้กินขนมปังบ่อยขนาดนั้นนะ ไม่รู้จะซื้อติดบ้านไว้ไหม แต่จริงๆมีไว้ก็ดี โอเค เนี่ยนะคะ หั่นเสร็จแล้วได้แบบนี้นะ เราก็จะมาบะตรงกลางของขนมปังเพื่อวางตัวไส้กรอกนะคะ บังลงไปแบบว่าไม่ต้องให้เขาขาดนะเพื่อนๆ หมายถึงว่าไม่ต้องให้เขาขาดออกจากกันอะ ให้เขาเป็นรอยแยกพอที่เราจะสามารถวางไส้กรอกลงไปได้นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวมายองเนสเนี่ยนะเพื่อนๆ มาทาลงไปบนขนมปังก่อนที่เราจะเอาเข้าไปอบนะคะ เราจะทาให้มันกลืนไปกับขนมปังด้วย แล้วก็ ราด เป็นมายองเนสสดๆตอนท้ายอะนะ เนี่ย เราก็ทาไปเลย ให้ทั่วๆนะคะ ใครชอบก็ทา ไม่ชอบก็ไม่ทาก็ได้นะ แต่เราว่าเวลาทาแล้วเอาไปอบเนี่ยมันหอมดี มันทำให้ขนมปังแบบมีรสมีชาติมากขึ้นนะคะ พอเราทาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาตัวไส้กรอกเนี่ยนะมาวางลงไปบนรอยบากที่เราบากเอาไว้นะคะ ถ้าเราไม่บั้งเลยอะนะ เราคิดว่าไส้กรอกอะมันจะกลิ้งไหลลงไปได้ง่ายมาก อันนี้คือมันค่อนข้างจะ เป็นล็อกให้ไส้กรอกนะคะ นี่นะ ถ้ารู้สึกว่าตื้นไปเราก็หั่นเพิ่มได้นะ แล้วก็ยัดไส้กรอกไปให้มัน ลึกหน่อยนะคะ ถ้ากลัวมันจะร่วงหล่นนะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ พอเราวางไส้กรอกลงไปแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาออริกาโน่เนี่ยมาโรยหน้าเพิ่มความหอมนิดนึงนะ โรยก็ได้ไม่โรยก็ได้นะคะ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาเขาไปเข้าอบได้เลย ซึ่งเราจะอบในหม้อทอดก็ได้ เตาอบก็ได้ หม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ แต่ว่าไมโครเวฟเนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่าการทำงานมันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราจะอบด้วยไฟแรงสุดเลย ใช้ระยะเวลาในการอบแล้วแต่เพื่อนๆว่าชอบความเกรียมของตัวหน้าขนมปังแค่ไหนนะคะ บางคนชอบเกรียมมากๆเลย ก็อบให้นานหน่อยนะคะ ประมาณ 7-8 นาทีก็ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็คอยเปิดเช็คดูได้นะคะ ยิ่งถ้าอบในหม้ออบลมร้อนเนี่ยมันสะดวกมากๆเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปอบกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตอนที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อบจนครบ ความเกรียมที่เราต้องการแล้วนะ อันนี้เราอบไปประมาณ 6 นาทีนะคะ ด้วยไฟแรงสุดก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราเตรียมเอาออกมาแล้วก็เอาไปราดหน้าด้วยมายองเนสกับซอสมะเขือเทศแล้วก็เตรียมจะเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปเสิร์ฟให้เด็กๆ หรือว่าให้กับคนที่เราทำให้กินเนี่ยนะคะ เราจะ ราดหน้าด้วยมายองเนสอีกทีนึงนะ เพื่อเพิ่มความแบบว่าเพิ่มความ น่ารักน่ากินเข้าไปอีกนะ ใครจะราดตัวซอสมะเขือเทศอีกด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูจากขนมปังเหลือๆง่ายๆ เอามาทำเป็นเมนูใหม่นะคะ กินได้ทั้งแบบอาหารเช้าหรือว่ากินเป็นแบบว่าของว่างระหว่างมื้อระหว่างวันก็ได้เหมือนกันนะ ทำง่ายอร่อย แล้วก็ เป็นการเอาของเหลือมาทำให้เกิดประโยชน์เกิดเมนูใหม่ด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1ทุ่มตรงก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้ เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ